สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปกันอยู่ในตอนนี้ครับโดยในคลิปนี้นะครับมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับที่อยู่ในเว็บของเทพช็อป นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการขายสินค้าต่างๆของเราเนี่ยนะครับของเว็บเทพช็อป นะครับหลายๆท่านเนี่ยต้องการจะทราบว่ามันเปลี่ยนตรงไหนเปลี่ยนยังไงนะครับการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ตอนเนี้ยนะครับใน เว็บไซต์ของเทพช็อปอยู่นะครับนี่นะครับที่ผมระบายดำระบายดำกับพริบกับพริบอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีวิธีนะครับมันมีหัวข้อในการเปลี่ยนอยู่นะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะเปลี่ยนเบอร์โทรของท่านตรงเนี้ยนะครับ ไปดูวิธีการกันเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องเข้าสู่หน้าเว็บของเทพช็อปกันก่อนนะครับ ซึ่งหน้าเว็บเทพช็อปเทพช็อปเนี่ย นะครับเมื่อเราเข้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเข้าสู่ระบบด้วย นะครับถ้าเราไม่เข้าสู่ระบบเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะจัดการต่างๆได้นะครับ อันนี้คือเว็บหน้าเทพช็อปของผมนะครับนี่คือหน้าเทพช็อปที่ใช้ในการขายสินค้า นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บนะครับเราก็นี่ครับดูหัวข้อตรงนี้นะครับหัวข้อที่เขียนว่าเข้าสู่หลังร้านนะครับเข้าสู่หลังร้านตรงนี้นะครับเข้าสู่หลังร้านตรงเนี้ยนะครับ นี่นะครับเข้าสู่หลังร้านกดคลิกเข้าไปเลยครับหนึ่งครั้ง เมื่อกดคลิกเข้ามาปุ๊บนะครับเราก็จะต้องดูหัวข้อที่ เขียนว่า ข้อมูล นี่นะครับดูอันนี้นะครับดูอันนี้ที่เขียนว่านี่คือร้านค้าของคุณนะครับมาดูหัวข้อตรงนี้เลยครับ ดูหัวข้อตรงนี้นะครับที่ผมกระพริบกระพริบให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือร้านค้าของคุณนะครับแล้วมาดูด้านหลังนะครับที่เขียนว่าแก้ไขข้อมูลร้านค้าตรงนี้นะครับถ้าเราเอาเมาส์ออกเนี่ยเราก็จะไม่เห็นนะครับแก้ไขเราไม่เห็นเลยครับผมนั่งหาอยู่นานนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเราจะต้องเอาเมาส์มาข้างหน้านี้ก่อนอยู่ในวงวงตรงนี้นะครับแล้วแก้ไขข้อมูลมันก็จะขึ้นมาให้เราเองโดยอัตโนมัติถ้าเราเอาเมาส์ออกไม่เห็นนะครับหายังไงก็หาไม่เจอครับ เราต้องเอาเมาส์เข้ามาข้างในแล้วมันจะเห็นนะครับ แก้ไขข้อมูลร้านค้าตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับแก้ไขข้อมูลนะครับแล้วเราก็ไปเลื่อนหาดูนะครับข้อมูลการติดต่อ ตรงนี้นะครับข้อมูลการติดต่อ นะครับ ตรงนี้ครับเราจะเปลี่ยนอีเมลหรือเราจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับซึ่งของผมเนี่ยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ เปลี่ยนเป็น ศูนย์ แปด ส หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับ ส่วนอันหลังก็เหมือนเดิม นะครับ เรามาแก้ไขข้อมูลตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูล เปลี่ยนชื่ออีเมล หรือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับ เมื่อ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องเลื่อนไปข้างล่างสุดนะครับ มันจะเขียนว่าบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ ขวามือเนี่ยนะครับ ล่างสุดขวามือ เราเลื่อนลงมาล่างสุดก่อนนะครับ แล้วจะมีคำว่าบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ กดบันทึกครับ เมื่อกดบันทึกปุ๊บก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆนะครับ เราก็ไปดูที่หน้าเลขของเราได้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้เราแล้วนะครับ เลื่อนไปดูที่ Contact Use ด้านล่างนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ นี่ไงครับ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นอีกเบอร์หนึ่ง ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ในเว็บของ เทพช็อป ดอท คอม นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการขายสินค้านะครับ เราสามารถสมัครร้านค้าได้ฟรีจากทางเทพช็อปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเบอร์อะไรตามใจเราก็แล้วกันนะครับ นั่นคือขั้นตอนนะครับในการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใน เว็บไซต์ของ เทพช็อป ดอท คอม ซึ่งเป็นหน้าร้านของเรานะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรดีๆ ก็จะนำมานำเสนอกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็สามารถที่จะกดแชร์ได้เลยนะครับ หรือสามารถที่จะนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ต่อได้เลยนะครับ อนุญาตให้นำไปเผยแพร่ต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ครั้งนี้สวัสดีครับ